ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ เอ็ม บี ที ยะลาของเรา เมื่อวานเปิดบ้านต้อนรับน้องๆ
ใช่ค่ะ เมื่อวานเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ NBT ยะลาของเราได้เปิดบ้านต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนดำรงวิทยาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น บรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะคะ คือที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ได้มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดได้ให้การต้อนรับ และบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตและเผยแพร่ชิ้นงานด้านการข่าวรายการ เนื้อหาสำหรับการประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนดำรงวิทยาโครงการพิธีกรรุ่นเยาว์ค่ะ แล้วก็มีบุคคลทางการศึกษาเข้าร่วมนะคะ โดยบรรยากาศภายในห้องแสดงของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มีนักศึกษามาดูงานและชมการผลิตรายการสด ดิกุดากอปี เป็นรายการเล่าข่าวภาษามลายูถิ่น ออกอากาศผ่านทางช่องทางออนไลน์ YouTube NBT ยะลาในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาค่ะ
ค่ะ พาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรานี่แหละค่ะ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะ ก็ได้มีการเปิดโครงการค่ะ The เอ่อ วาย วี ซี Open House สองพันยี่สิบสี่ ที่หอประชุมกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการสำหรับโครงการ วาย วี ซี Open House นะคะ ของวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา จัดขึ้นค่ะ เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนและครูสู่ชุมชน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถด้านวิชาชีพเพิ่ม รวมถึงช่องทางในการเพิ่มปริมาณของผู้เรียน สร้างโอกาสให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง จากการเข้าร่วมกิจกรรม สานความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาการศึกษาต่อไปนั่นเองค่ะ